นงหมูจ้า พะแนงหมูทำใส่กระทะ น่ากินบ่คะ ฝีมือยายหนูเองจ้า ทำให้ข้นๆ ก่อนนะคะ นี่เคี่ยว เคี่ยวจนข้นละค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย พะแนงหมูบ้านยายหนูจ้า โอ้ ทัพพียายคืองามแท้ <laughs> ทัพพีสีดำนิดนึงนะคะ ทัพพีมีการใช้งานดุ ครัวยายหนูจ้า มา มาจ้า มา มา มื้อนี้ทำพะแนงหมูค่ะ ใส่มะเขือพวง เครื่องปรุงสำเร็จค่ะ ตราโลโบนะคะ แซ่บนัวค่ะ รสชาติ โอ้ อย่าให้พูดถึงค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย กะทิก็สำเร็จรูปค่ะ ชาวเกาะนะคะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บเวอร์ แซ่บอีหลีออหลอค่ะ บ่ได้แซ่บเล่นๆ ยายก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆ นะคะ มา มาจ้า คุณผู้ชม มื้อนี้กินพะแนงหมูบ้านยายหนูจ้าค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆ นะคะ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินค่ะ เดี๋ยวยายก็สิเคี่ยวให้เพิ่นข้นๆ ก่อนนะคะ พะแนงหมูบ้านยายหนูจ้า มา มาจ้าทุกคน มากินนำกันเด้อจ้า ลับของความอร่อยค่ะนี่ค่ะ สำเร็จรูปค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ใส่ผสมลงไป เคล็ดลับง่ายๆ นะคะ ความแซ่บความนัว แล้วก็ใส่หมู ใส่หมูติดมันนิดนึงค่ะ นี่ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ สำเร็จรูปทุกอย่างค่ะพี่น้อง ยายเฮ็ดง่ายๆ นี่คือพะแนงหมู บ้านยายหนูจ้าค่ะ มาจ้า มาจ้าทุกคน มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ จากที่เฮาเคี่ยวข้นแล้วนะคะ ยายก็สิใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงลงไปค่ะ ที่ยายหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พะแนงหมูจ้ะ น่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ สำเร็จรูป พะแนงหมูค่ะ คลิปนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อค่ะ ช่องยายหนูจ้าแชนแนลค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตาม กดติดตามให้ยาย แล้วก็กดกระดิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ พี่น้องจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปของยายนะคะ ไปละค่ะคลิป ขอบคุณค่ะ สำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ